ชุมดังนี้นะครับ 1. การถามตอบกระทู้ถามแยกเฉพาะ แต่ละกระทู้ให้ถามและตอบได้เรื่องละไม่เกิน2ครั้งนะครับและต้องถามตอบให้แล้วเสร็จภายใน 20 นาทีตามข้อบังคับข้อ 172 และ 173 ประกอบ 167 นะครับ กระทู้ถามแยกเฉพาะนะครับมีการอนุญาตให้ประชาชนเข้าร่วมรับฟัง ต้องขอความร่วมมือนะครับให้อยู่ใน ข้อบังคับนะครับของสภาผู้แทนราษฎรพ.ศ. 262 ข้อ 4 และข้อ 5 นะครับห้ามเผยแพร่ภาพบันทึกเสียงนะครับถ่ายทอดสดนะครับ ถ้าฝ่าฝืนก็จะเชิญออกจากที่ประชุมนะครับก็แจ้งให้ทราบนะครับ สำหรับการพิจารณากระทู้ถามแยกเฉพาะวันนี้เห็นว่าเพื่อประโยชน์ในการตอบกระทู้ถาม ของผู้ตั้งกระทู้ถามและท่านรัฐมนตรีนะครับผมขอสลับลำดับคำถามและคำตอบกระทู้ถามแยกเฉพาะดังนี้นะครับ ลำดับที่ 1 กระทู้ถามแยกเฉพาะที่ 496 ของท่านพลากร พิมพะนิตย์นะครับ ลำดับที่ 2 กระทู้ถามแยกเฉพาะที่ 498 ของท่านวิรัตพิมพนิตนะครับลำดับที่ 3 ท่าน วิรดาอินฉัตรนะครับ ถาม แล้วก็ลำดับที่ 4 ท่านชนธานีเชื้อน้อยนะครับลำดับที่ 5 ท่าน ยาทิชาบัวเผื่อนนะครับ ลำดับที่ 6 ท่านอัครนันท์กันกิตินันท์นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าไม่มีผู้ใดขัดข้องก็ เริ่มที่ 1.3.2 นะครับกระทู้ถามแยกเฉพาะที่ 496 นะครับ ปัญหาถนนชำรุดทรุดโทรมนะครับของท่านพลากร พิมพะนิตย์ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ด้วยสำนักรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือแจ้งว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับติดภารกิจราชการสำคัญจึงได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านทรงศักดิ์ ทองศรีเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนตามข้อบังคับข้อ 151 วรรค 2 ในการนี้เพื่อประโยชน์ในการตอบกระทู้ถามแยกเฉพาะได้อนุญาตให้ผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมสนับสนุนข้อมูล การตอบกระทู้ถามแยกเฉพาะดังนี้นะครับ ท่านที่ 1 ท่านเจต เสียงลือชานะครับสวัสดีครับ ผู้ในการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน กองพัฒนาและส่งเสริม บริการ บริหารงานท้องถิ่นกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยนะครับ ท่านที่ 2 ท่านสำเนียงหวังเจริญนะครับ ท้องถิ่นจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดกาฬสินธุ์ กระทรวงมหาดไทย และได้อนุญาตให้ประชาชนผู้มีส่วนร่วมเข้ารับฟังการตอบกระทู้ถาม ท่านแรกท่านพงษ์พิสิทธิ์เจือสนิทนะครับสวัสดีครับท่านที่ 2 ท่าน อนุรักษ์สุภานนท์นะครับสวัสดีครับ ต่อไปเชิญท่านพลากร พิมพะนิตย์นะครับถามท่านรัฐมนตรีคำถามแรกเลยครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมนายพลากร พิมพะนิตย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์พรรคเพื่อไทยครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านประธานครับที่ได้บรรจุกระทู้ถามแยกเฉพาะของผมเข้าสู่ระเบียบวาระในวันนี้ครับและขอขอบคุณ ผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านทรงศักดิ์ ทองศรีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้สละเวลามาตอบกระทู้ของผมในวันนี้ครับสำหรับกระทู้ถามแยกเฉพาะของผมในวันนี้ครับเป็น เรื่องปัญหาถนน ชำรุดทรุดโทรมครับที่อำเภอฆ้องชัยและอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งถนนที่ชำรุดนี้ได้ส่งผลกระทบโดยตรงกับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากครับท่านประธานครับผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลลำชีตำบลเหล่ากลางตำบลโนนศิลาเลิงตำบลโคกสะอาดอำเภอฆ้องชัยและตำบลบัวบานตำบลอีตื้อตำบลคลองขามอำเภอยางตลาดเกี่ยวกับปัญหาถนนที่เชื่อมอยู่ระหว่างหมู่บ้านซึ่งขณะนี้ถนนเหล่านี้อยู่ในสภาพชำรุดมีหลุมมีบ่อและพื้นผิวถนนขรุขระเป็นจำนวนมากส่งผลให้การสัญจรไปมาลำบากและเกิดอันตรายบ่อยครั้งครับก่อนจะเข้าเนื้อหาของกระทู้ผมอยากให้ทุกท่านได้เห็นภาพจริงของสภาพในพื้นที่ครับท่านประธานโดยถนนแต่ละเส้นประกอบด้วยถนนเส้นบ้านตูมหมู่1เชื่อมต่อตำบลหัวนาคำบ้านหัวนาคำหมู่4ตำบลเหล่ากลางถนนเส้นเลียบคลองชลประทาน6จากบ้านตูมไปถึงสี่แยกบ้านหนองแปนตำบลเหล่ากลางถนนเชื่อมระหว่างบ้านโนนทันถึงคลอง 6R ตำบลเหล่ากลางถนนเส้นเชื่อมต่อระหว่างบ้านกุดเชื่อมตำบลลำชีกับบ้านโนนเขาตำบลฆ้องชัยพัฒนาถนนบริเวณรอบหมู่บ้านหนองหวายตำบลลำชีถนนเส้นเชื่อมต่อระหว่างบ้านท่าเยี่ยมตำบลลำชีและตำบลเหล่ากลางถนนบ้านหนองคูตำบลโนนศิลาเลิงอำเภอฆ้องชัยเชื่อมต่อบ้านเสียวตำบลหัวงัวอำเภอยางตลาดเส้นบ้านหนองบัวหมู่ที่3ตำบลโคกสะอาด ถนนเส้นบ้านหนองเม็กตำบลโคกสะอาดเชื่อมต่อถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2116ถนนเส้นบ้านดอนขีเชื่อมต่อบ้านดงบังตำบลอีตื้อถนนเส้นบ้านโพสีตำบลบัวบานเชื่อมต่อบ้านนาเชือกตำบลนาเชือกอำเภอยางตลาดถนนเส้นบ้านโคกสีเชื่อมต่อบ้านขามตำบลคลองขามครับจากภาพจะเห็นได้ว่าถนนจุดต่างๆมีปัญหาชำรุดทรุดโทรมครับซึ่งยิ่งหน้าฝนแล้วเป็นหลุมเป็นบ่อทำให้มีน้ำขังบนถนนพี่น้องประชาชนสัญจรไปมาลำบากต้องส่งลูกหลานไปโรงเรียนบางทีก็เกิดอุบัติเหตุอยู่หลายครั้งครับมีการไปยื่นเกี่ยวกับ ปัญหานี้กับท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบล ก็ไม่มีงบประมาณที่จะมาแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชนครับโดยผมอยากเสนอให้มีการปรับปรุงในพื้นที่ที่ยังเป็นลูกรังด้วย การแก้ไขโดยการก่อสร้างเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ผมจึงขอเรียนถามท่านรัฐมนตรีในครั้งเดียว2คำถามครับว่า 1. กระทรวงมหาดไทยมีแนวทางช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการใช้รถใช้ถนนอย่างไรขอทราบรายละเอียด ข้อ 2 กระทรวงมหาดไทยมีแผนงานโครงการที่จะก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กเชื่อมระหว่างหมู่บ้านและชุมชนหรือไม่อย่างไรขอทราบรายละเอียดด้วยครับขอบคุณครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีทรงศักดิ์ครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายทรงศักดิ์ ทองศรีในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งได้รับมอบหมาย จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับให้เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการตอบกระทู้ ถามของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ นะครับขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับท่านพลากร พิมพะนิตย์ ท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับท่านให้ความกรุณา ห่วงใจพี่น้องประชาชนนะครับได้ถามเรื่องที่มีความสำคัญ กับประชาชนโดยเฉพาะเรื่องของ ถนน นะครับซึ่งถือเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่มีความสำคัญในการเดินทาง มาเรื่องของการไปมาหาสู่กันเรื่องของการขนส่ง การนำ พืชเกษตรของพี่น้องเราโดยเฉพาะอีสานเนี่ยนะครับนำไปสู่ตลาดนะครับเพื่อ เพิ่มรายได้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยภาพรวมนะครับก็เห็นใจ ท่าน <coughs> สมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับที่ให้ความกรุณาแล้วก็กังวลใจมากนะครับเรื่องของ ถนนนะครับแล้วก็ ถนนดังกล่าวก็อยู่ในพื้นที่ของ เขาเรียกว่า องค์กรส่วนท้องถิ่น นะครับหลายที่ด้วยกันนะครับแล้วก็ เห็นใจเหมือนกันเพราะว่าอปท.แต่ละแห่งก็ จะมีงบประมาณค่อนข้างจะ จำกัด นะครับในแต่ละปีแต่ละปีก็ โดยเฉพาะอีสานบ้านเราเนี่ยที่กาฬสินธุ์ผมเช็คตัวเลขของอปท.หลายแห่งก็ มีงบในภาพรวมก็ ที่จะถึง100เนี่ยน้อยมาก นะครับอยู่ 40-50 ล้าน โดยภาพรวมนะครับแล้วก็ เวลาที่จะ ใช้งบเพื่อการลงทุนอย่างเงี้ย มันจะเหลืออยู่ไหมผมว่าประมาณไม่เกิน 10% สมมุติว่าถ้ามีงบประมาณอยู่สัก50 ล้านในภาพรวมก็จะมีงบลงทุนเพื่อการพัฒนา <coughs> ทั้งหมดนะครับประมาณสัก 4-5 ล้านบาทต่อปีนะครับเพราะนั้นเป็นเรื่องที่เห็นใจนะครับแต่ว่ากระทรวงมหาดไทยเองก็ ถือว่าเป็นกระทรวงที่ เกี่ยวข้องกับพี่น้องเนี่ยผมว่าทุกเรื่องนะ จนมีคำกล่าวว่าเป็นกระทรวงที่ดูแลเรื่องบำบัดทุกข์บำรุงสุข อำนวยความเป็นธรรมของสังคมส่งเสริมการพัฒนา การเมืองการปกครองการพัฒนาบริหารราชการส่วนภูมิภาครวมถึงการดูแลสนับสนุน นะครับและก็ส่งเสริมให้อปท.และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยในการปฏิบัติงานด้วยเป็นการกำกับดูแล นะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าไปสั่งการไปดำเนินการได้เองเพราะว่าหลักการของท้องถิ่นคือเน้นเรื่องของการกระจายอำนาจ นะครับพยายามให้ท้องถิ่นซึ่งมาจากการเลือกตั้งนะครับท่านนายกทั้งหลายสมาชิกทั้งหลายเนี่ยมาจากการเลือกตั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะ นำปัญหาทั้งหลายเนี่ยนำมา แก้นะครับพัฒนาส่งเสริมด้วยตัวของท้องถิ่นเอง โดยความเห็นชอบของจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั่นคือหลักการสำคัญที่กระทรวงมหาดไทยก็พยายามเน้นอยู่เสมอครับแล้วก็มี หลายท่านก็พยายามเรียกร้องเรื่องของการกระจายอำนาจนะครับทำยังไงให้ มีอำนาจสูงสุดแต่ก็เห็นใจท้องอปทอย่างเงี้ย นะครับสมมุติว่าถ้าเราจำได้ไป 100% เนี่ยแล้วอปทมีเงินน้อยอย่างเงี้ยจะทำยังไง นะครับถึงได้ มีแนวความคิดว่าเราต้องพยายามที่จะกระจาย เงิน งบประมาณที่มาจากอปทที่มีรายได้มาก นะครับอย่างบางที่ในเขตภาคกลางเนี่ยนะครับเทศบาลเล็กๆนะครับมีเงิน พัฒนาโดยภาพรวมเนี่ยมีเงินโดยภาพรวมเนี่ย 1,200 กว่าล้าน นะครับมีงบลงทุนบางทีเกือบ200 ล้าน ในขณะที่เรามีงบรวม50 ล้านมีงบในการลงทุนประมาณ 3-4 ล้านซึ่งมันย้อนแย้งกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความจำเป็นว่าเราก็ต้องพยายามที่จะจัดสรรเงินในอปท ที่มีรายได้มากไปให้อปทเล็กๆเหมือนพี่ดูแลน้องอย่างนี้นะในการบริหารจัดการ สำหรับเรื่องที่ท่านความกรุณาถามห่วงใยเนี่ยกระทรวงมหาดไทยได้สั่งการเลยนะครับ ให้ผู้ว่าการจังหวัด และนายอำเภอที่กำกับดูแลองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยกำชับให้อปทเนี่ย เร่งรัดดำเนินการแก้ไขปัญหาเดือดร้อนของประชาชนเนี่ย โดยการให้เร่งปรับปรุงซ่อมแซมถนนที่ชำรุดเสียหาย ให้ใช้งานได้ตามปกติก็ตามที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้พูดถึง12สายทาง นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น รุกลัง หมดนะครับ ก็สั่งการในเบื้องต้นไปนะครับก็ทราบว่าในขณะนี้อปททุกแห่งก็ ใช้การซ่อมสร้างเป็นแบบใช้เงินที่มีอยู่ของตัวเองเนี่ยนะครับเป็นการ ชั่วคราว ในเบื้องต้นกันนะครับก็คือเป็นถนนที่เป็นลูกลัง ก็จะซ่อมเป็นคอนกรีต ก็คงยังซ่อมไม่ได้นะมันก็คงจะเอาลูกลังเนี่ย ไปซ่อมในจุดที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับมีการบดอัดนะครับแล้วก็เป็นการใช้ ชั่วคราวไปก่อนนะครับในส่วนที่เป็น7ตำบลว่าจะเป็นองค์กร ปกครองส่วนถิ่นว่าจะเป็น ที่มีรายชื่อตามที่ท่านสมาชิกได้พูดถึงหลายอบต.ด้วยกันนะครับแต่ก็ได้ทราบมานะครับในขณะนี้เมื่อเช้านี้ผมก็ได้เชิญท้องถิ่นจังหวัดที่มาร่วมประชุมด้วยก็สอบถามนะครับก็ติดตามดูก็ทราบว่าได้ ดำเนินการไป บางส่วนแล้วนะครับแต่ว่าสำหรับการซ่อมแซมรักษาบำรุงรักษาเนี่ยเช่นถนนให้เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กหรือเป็นแอสฟัลติกตามที่ท่านสมาชิกได้นำเสนอนะครับที่ต้องใช้งบประมาณจำนวนมากนะครับอันนี้ก็เห็นใจเบื้องต้นนะครับว่าพอมันมากปั๊บเนี่ยอปทมันมีเงินไม่พอ นะครับมันเกินศักยภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยอปทเองก็ต้องใช้ แนวทางตามวิธีการที่ทางมหาดไทยเองได้สั่งการไปนะครับว่าในการดำเนินการถ้าเกินศักยภาพของอปทเองเนี่ยก็จะต้องทำคำขอแหละนะครับไปให้กับอปทที่ใหญ่กว่าเป็นเหมือนพี่เลี้ยงพี่ใหญ่นะอย่างเช่นอบจ.นะครับถ้าอบจ.ท่านขัดข้อง นะครับก็อาจจะต้องทำให้อปทเหล่านี้ที่ต้องการทำโครงสร้างพื้นฐานถนนเนี่ยให้มันมาตรฐานขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะขอไปที่จังหวัด ซึ่งจังหวัดเองในขณะนี้ก็จะมีงบเรียกงบจังหวัดหรือหลายท่านบอกงบเป็นงบ CEO งบกลุ่มจังหวัด ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็สามารถที่จะจัดสรรงบประมาณเนี่ยให้กับอบทเป็นหน่วยดำเนินการได้แล้ว เมื่อก่อนไม่ได้เดี๋ยวนี้ได้นะครับ ก็เรียนท่านประธานนะครับว่าก็เป็นแนวทางเบื้องต้นก่อนนะครับว่าเป็นขั้นบันไดของการดำเนินการ เพราะมันเป็นอบทเป็นนิติบุคคลเป็นท้องถิ่นนะครับเราไม่สามารถไปก้าวล่วงการสั่งการแทน ผู้บริหารท้องถิ่นได้นะแต่ให้คำแนะนำว่าแนวทางการได้มาซึ่งการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันเป็นแนวทางอย่างไรนะครับเริ่มต้นของใช้เงินตัวเองก่อน ไม่พอก็ขอเงินหนุนจากอบทที่ใหญ่กว่า ไม่พอก็อาจจะไปขอที่จังหวัด หรือนะครับถ้าบอกว่าจังหวัดไม่มีเงินให้เราก็ใช้แนวทางในเรื่องของการที่จะขอใช้งบประมาณในการดำเนินการตามโครงการนะครับก็คือขอเงินอุดหนุนมาที่กระทรวงมหาดไทย โดยเฉพาะอบตในขณะนี้ เรายังของบผ่านมหาดไทยอยู่ผ่านกรมส่งเสริมการท้องถิ่นด้วยได้นะฮะแต่ถ้าเป็นเทศบาลก็ต้องขอตรงแล้วไปที่สำนักงบประมาณโดยตรงนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอบต นะครับก็กรุณาที่จะ ท้องถิ่นมาก็แจ้งไปนะครับว่าให้อบทแต่ละแห่งเนี่ยช่วยดำเนินการเสนอโครงการมาตามรูปแบบตามวิธีการการจัดทำงบประมาณว่าเรื่องของการฟังเสียงประชาชน การประชาคม การมีรูปแบบรายการให้ชัดเจนมีเขาเรียกว่าปล4ปล5เนี่ยนะครับรูปแบบรายการของการใช้งบประมาณเนี่ยใช้เท่าไหร่และขอมา ถ้าเกินวงเงินกว่า10ตั้งแต่10ล้านไปเนี่ยอบทก็ต้องสมทบ 10% นะครับในหนังสือที่ขอโครงการมาเนี่ยต้องยืนยันนะครับว่า มีงบประมาณที่จะสมทบ ได้เพียงพอถึงจะ สำนักงบประมาณเนี่ยถึงจะได้พิจารณานะครับในอบทนั้นๆที่จะมีความพร้อมในการดำเนินการต่อไปนะครับในเบื้องต้นเป็นข้อที่1นะครับ ที่ผมได้ตอบนะครับให้ท่านประธานท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติซึ่งมีความกังวลแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับ ในส่วนคำถามข้อที่2เนี่ยที่ท่านได้กรุณาถามตะกี้ถามเลยใช่ไหมฮะให้ตอบเลยนะครับก็ กระทรวงมหาดไทยเองได้มีนโยบายให้องค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมตามที่ผมได้กล่าวเบื้องต้นนะครับแล้วก็จัดทำของงบประมาณมา ที่กับอบทนะครับถ้าท่านทำคอนกรีตนะครับท่านทำอะไรแล้วแต่เนี่ยท่านก็ต้องลงไปในระบบ นะครับเขาเรียกว่าระบบโซล่า วันนี้กระทรวงมหาดไทยก็สั่งการกรมสั่งการไปนะครับย้ำเน้นให้อบทแต่ละจังหวัดนะครับมีท้องถิ่นจังหวัดผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยซักซ้อมแนวทางในการดำเนินการนะครับว่าท่านจะต้องเอาโครงการทั้งหลายนะครับ ที่ท่านทำตั้งแต่เรื่องฟังเสียงประชาชนนะครับมีรูปแบบรายการที่ผมเรียนเบื้องต้นนะมีปล4ปล5เนี่ยก็ต้องไปลงในระบบ เขาเรียกว่าระบบโซล่า นะครับเป็นผมว่านายกองค์การบริหารส่วนตำบลแต่ละแห่งก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าท่านต้องทำในกรอบของเวลาที่กำหนดด้วย นะครับบางทีบางครั้งเนี่ยผมมาตอบกระทู้เนี่ย กระทู้ที่ถามมาบางทีไม่ได้เคยขอเลยก็มีนะครับอันนี้ก็ต้องย้ำเน้นไปว่าท่านต้องดำเนินการผ่านระบบโซล่าตั้งแต่วันที่ 19 พฤศจิกายน 2507 นะครับถึงวันที่ 2 มกราคม 2568 นะครับเป็นกรอบเวลาในการที่จะให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหลายนะครับเฉพาะอบต.ต้องดำเนินการตามนี้ส่วนเทศบาลหรืออบจ.ก็ขอตรง กับสำนักงานต่อไปนะครับสำหรับในปีงบประมาณปี 2519 นี้นะครับอันนี้ผมย้ำเน้นไปแล้วนะครับแล้วก็ทราบว่า พื้นที่ที่ท่านมีความกรุณาห่วงใยเนี่ย ก็ทางท้องถิ่นจังหวัดก็ได้ประสานงานไปแล้วก็ย้ำให้เขาแต่ละที่เนี่ยเสนอโครงการมาตามที่ท่านในความกรุณาได้ห่วงใยถึง12สายทางนะฮะ12สายทาง12แห่งนะฮะดำเนินการขอมาแล้วก็มีตัวเลขขอเรียบร้อยนะบางที่ก็ขอมาอยู่2ล้านเศษบางที่ก็3ล้าน8ล้านนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็เรียนท่านประธานว่าก็ไม่ถึง10ล้าน เพราะว่าอบท.แต่ละแห่งก็กังวลใจเรื่องเงินอุดหนุนแต่ว่าผมเรียนท่านประธานถึงท่านสมาชิกนะครับว่ามันมีอีกแนวทางหนึ่งนะครับซึ่งในขณะนี้ นะครับ มีเรื่องของการโอน เส้นทางคมนาคม ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของอบท.ทั้งหลายซึ่งเกินขีดความสามารถแต่ว่ามันเป็นโครงเส้นทางที่เป็นเครือข่ายเรียกโครงข่ายนะครับผม ไปฟังทางหลวงชนบทเนี่ยเขาบอกว่าถึงลิงก์3แล้ว นะครับเป็นถนนที่เชื่อมโยงระหว่างอบทต่ออบทอบทไปหลายอบทนะฮะซึ่งไม่รู้จะให้ใครทำแล้วมันยาว อย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะโอนเส้นทางดังกล่าวนี้นะครับให้กับ ทางหลวงชนบท เพื่อดำเนินการนะครับแล้วก็มีหลายจังหวัดก็ดำเนินการไปก็ถือว่าเยอะนะทราบว่าเดี๋ยวนี้ทางหลวงชนบทเนี่ยมีภารกิจงานเรื่องการทำถนนอย่างเงี้ยคือเป็นแอสฟัลติกเนี่ยประมาณ 30,000 กว่ากิโลเพิ่มขึ้นมานะฮะเพราะถ้าไม่ได้เพิ่มแนวทางนี้ผม ได้คุยที่ดีบอกว่าภารกิจของทางหลวงชนบทจะหมดไปเพราะว่าภารกิจการถ่ายโอนในช่วงการตั้งกรมใหม่ๆเนี่ยนะครับมีตัวเลขที่จำกัดนะครับแต่ว่าทางกาฬสินธุ์เองเนี่ยผมก็ได้คุยทั้งที่จังหวัดว่าไปร่วมกันตั้งคณะกรรมการสำรวจเส้นทางที่อยู่ในกาฬสินธุ์ทั้งหมดตรงไหนที่เป็นโครงข่ายเกานา เกินสภาพตัวเองแล้วเกานาทำเรื่องโอนให้กับทางหลวงชนบทนะครับเพื่อให้หน่วยงานกลางซึ่งเป็นหน่วยงานที่จะมาทำถนนให้ได้มาตรฐานเดียวกันนะครับถ้าให้ต่างคนต่างทำเดี๋ยวจะมีคอนกรีตบ้างมีลูกรังบ้างมีแอสฟัลติกบ้างขนาดระยะไม่เท่ากันอย่างเงี้ยก็จะเป็นปัญหาเรื่องของการเดินทางเรื่องความปลอดภัยในเบื้องต้นผมเรียนท่านประธานท่านสมาชิกว่าก็ทุกปัญหาก็มหาดไทยก็จะ บำรุงสุขแล้วก็ทำให้สิ่งที่ท่านมีความกังวลเนี่ยลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนครับขอบคุณครับ
เป็นไง
ครับก็ สุดท้ายก็ต้องกราบขอบคุณท่านประธานสภาครับ แล้วก็ กราบขอบคุณผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านทรงศักดิ์ ทองศรีครับก็ผมก็มีโอกาสถามกระทู้ท่านหลายหลายรอบ และทุกรอบก็ได้รับการแก้ปัญหาครับพี่น้องประชาชนสบายใจวันนี้ผมก็บอกท่านว่า ผมดีใจมากเลยที่ได้เจอท่านเพราะว่า พี่น้องประชาชนได้รับการแก้ปัญหาแน่นอนและท่านก็ยืนยันมาแล้วว่าถนน12เส้นนี้ พี่น้องประชาชนก็มีความหวังครับในปีงบประมาณ 2569 รอบหน้าอาจจะมากกว่า12เส้น ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ได้แต่กาฬสินธุ์นะ คนข้างหลังนั่นหรือเปล่า เนาะเรียบร้อยก็ ขอบคุณท่านรัฐมนตรีขอบคุณท่านสสครับ